ถ้าจะให้ติดเชื้อง่ายได้ดีที่สุดก็จะเป็นก็คือกล้าไม้ที่เราลงในถุงเพาะชำได้1 เดือน นะครับ คือเขากำลังระบบรากฝอยกำลังขึ้นนะครับเขาจะติดเชื้อได้เร็วนะครับ ก็แล้วไม้วงยางนะครับ ไม้วงยางที่อยู่ใน พื้นที่ป่าสองชนิดก็คือป่าดิบแล้งกับป่าเต็งรังนะครับ ก็จะเป็นพวก ไร่นะฮะ จำพวกนี้ครับพวกกระบากยางกาดเหียง ยางกาดนี่คือต้นสะแบง นะครับยางกาดต้นสะแบงยางเหียง
อ๋อ
ก็คือต้นซาด นะครับบ้านเรานะครับ
อืม
ก็จะมีต้นลังนะครับ ต้นยางนา นะครับ ต้นตะเคียนนะครับ ต้นพยอมนะครับแล้วก็จะมีอีกสอง ชนิดก็คือต้นเต็ง ต้นเต็งบ้านเราก็จะเรียกต้นจิก ต้นพวง
พ่วงอยู่
บ้านเราก็จะเรียกต้นกุง
อ๋อ
ครับ
อืม
ภาษาผมจะเอิ้นพ่วงนะครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับ ที่เราทำนะครับ เราก็ ถ้าเป็นเห็ดเผาะนะครับของโครงการเรานะครับ เชื้อเห็ดเผาะตัวนี้จะเป็นเห็ดเผาะที่เราตากแห้งไว้นะครับ
ซึ่งมันอยู่ได้
ตัวนี้ เราสามารถที่จะเก็บได้นานหลายปี
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดละหมาดที่เขา เป็นเส้นใยตัวนั้นอ่ะ คือ ถ้าเราปั่นผสมน้ำแล้ว หรือแม้แต่เห็ดตัวเนี้ย ก็อยู่ได้ไม่เกิน7 วัน
น่า
อยู่ในตู้เย็นนะครับ ได้ไม่เกิน 7 วันนะครับ
น่าฟังนะ อ่า
ถ้าเกินไปจากนั้นอาจจะเป็นเชื้อราตัวอื่นนะครับ
น่า ไม่เกิน7 วันนะ
เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะครับ
อันนี้ ตากแดดแรงได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ จนแห้งสนิทเลยครับ แล้วก็เก็บใน
เพราะว่า
ที่ร่มธรรมดา
เปลือกเขาหนาไม่ทำลายสปอร์
ใช่มันไม่ถูกสปอร์
ที่ร่มทั่วไปครับ คือเวลาที่เราจะมาใช้เราก็แช่น้ำ1 คืนนะครับ เราก็มาปั่นได้เลย ปั่นทั้งเปลือกเลยครับ ตัวนี้จะเป็นผงสปอร์
อ๋อ เออเออ
ที่เราแกะแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นผงสปอร์ครับ
ใส่น้ำยาล้างจาน
อืมโอ้โห
แล้วนี่เยอะเลย
ก็จริงๆ ถ้าน้ำ20 ลิตรก็ใช้ช้อนหนึ่งครับ
อืม
อืม
เพราะถ้าคือ1 กิโลครับ เราใช้ทั้งเปลือก1 กิโล มันก็จะผสมน้ำได้20 ลิตร แล้วเราก็เติมตัวนี้ลงไปนิดนึง เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเห็ดเผาะแห้งสปอร์คือเขาจะไม่จมน้ำ
ไม่จมน้ำ
อืม
ครับ เราต้องเอาสาร
เหมือนกับสารจับใบนะ
ครับ
เออ
ลงไปด้วย
อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานเหรอครับหรือว่า
เป็นน้ำยาล้างจานครับ
อ๋อครับ
ถ้าเราจะเอาแบบ ไอ้นี่จริงๆก็คือเราใช้ ว่านหางจระเข้ก็ได้ครับ
อืม
อ๋อ
ใช้วุ้นว่านหางจระเข้
ครับ ตัวนี้
ปั่นรวมกันเลย
ตัวนี้
เริ่มละเริ่
อันนี้ก็เขาจะจับกันแล้ว
มละลายในน้ำละ
นะครับ
อืม
ทีมงานก็จะไหน นะครับทีนี้ นะครับเราได้แล้ว จริงๆนะครับตัวนี้นะครับคือที่ ถ้าเราจะทำนะครับคือเราทำรวมกันทั้งหมดได้เลย นะครับที่ว่า
คำว่ารวมกันทั้งหมดหมายถึงเอาเห็ดอื่น
ก็เห็ดทุกชนิดรวมกัน
อ๋อโอเค
ปั่นใน โถเดียวกันเลยครับแล้วก็เรามาหยอดต้นเดียวกันเลย
ผมขอคำถามนิดนึง
อืม
บางคนเขาจะไม่ยอมรับว่าเห็ดเชื้อเห็ดรวมคือ เชื้อหลายๆอย่าง host มันคือยางใช่ไหมฮะมันพึ่งพาด้วยกันหมดมันมีโอกาสจะเกิดสลับกันใช่หรือไม่
ครับ
ตามระยะเวลาที่เขาเกิด
ก็ เว
ต้นเดียวเนี่ย
ต้นเดียวครับแต่ว่าจะเกิดคนละเวลา
เวลา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับนี่เราได้ก้านไม้มาแล้ว แล้วก็เจาะรูครับ ต้นหนึ่งถ้าถุงเล็กขนาดนี้ก็6 ถึง 7 8 รูนะครับ
อืม
ให้เชื้อมันลงไปถึงรากให้สปอร์ลงไปถึงราก
ใช่ครับ แล้วก็ ป้องกันไม่ให้ น้ำเชื้อนี่ไหลออกจากทางรูระบายน้ำครับ
อืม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 
ครับไม่ให้ล้นทิ้ง
ครับผม นะครับทีนี้จริงๆแล้วมันจะมีแก้วตวงนะครับแต่ว่าเรา ก็
ใช้กี่ซีซีถ้าก็
ใช้ ถ้าหนึ่งต้นเราจะใช้ประมาณ 50-60 ซีซีครับ
หนึ่งสิบ
อืม
ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ในเรือนเพาะชำ1 เดือนแล้วก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เราจะทำสองซ้ำ
ห่างกัน1 เดือน
ครับ
โอเค
นะครับ
นะผู้ใหญ่
ครับเข้าใจครับ <laughs> เข้าใจครับ
แล้วทีนี้ เขาจะบอกว่าทำไมแล้วเวลาการเกิดเหตุมันจะไม่เกิดพร้อมกันคือจริงๆช่วงต้นฝนเห็ดเพาะจะขึ้นก่อนครับ
ที่ขึ้นก่อนใช่
แล้วพอช่วงฝนชุกๆก็จะเป็นพวกเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้น้ำหมาก
อืม
อืม
ถัดไปอีกครั้งหนึ่งมันจะมีช่วงที่ฝนหยุดอยู่
กี่ช่วง
ก็จะมีช่วงประมาณเดือนสิงหากรกฎาสิงหาเนี่ยเห็ดเพาะเขาจะออกมากลับมาออกอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งเออ
แล้วก็พอเห็ดเพาะหมดมันก็จะเป็นเห็ดละโงกน้ำหมากต่อ
อื
อ๋อ
ครับมันจะไม่ออกพร้อมกันอยู่แล้ว
ม
ใช่ใช่
สมมติ
ครับ
ช่วงเวลา
นะครับ
ต้นเดียวกันเนี่ยแหละครับ
นี้
อืมอืม
สมมติเราจะทำคือหลายเชื้อเห็ดมาลงในที่เดียวกันนี่ เราตวงเห็ดประมาณเห็ดเท่ากันเท่ากันมาลงน้ำเท่ากันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในน้ำในน้ำที่เราประมาณที่ตวงไว้
ใช่ครับ ก็คือน้ำสมมุติ 1 กิโลนะครับคือเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็เอาเห็ดละโงกสมมติ5
เห็ด1 กิโล
ขีด
อืม
เห็ดเผาะ5 ขีดก็ได้
อืม
แต่ถ้าเราจะมีพวกเห็ดตะไคร้น้ำหมากเข้ามาเราก็ลดปริมาณพวกนี้ลง
ให้มันได้ อ๋อให้มันอยู่ใน1 กิโล
เพื่อที่จะเพิ่มครับให้มันได้อยู่ใน1 กิโล
อืมอืมอืม คือให้อยู่รวมกันแล้ว1
นี่แหละที่ตัวนี้
กิโล
ครับรวมแล้ว1 กิโลโอเค
แล้วน้ำกี่ลิตรนะ
น้ำ20 ลิตรครับ
20 ลิตร
คือจริงๆเราจะใช้น้อยกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ได้แต่ว่าก็คือตัวเนี้ยคือถ้าเป็นถุงขนาดนี้น้ำ20
ก็ได้
ลิตรนี้จะได้ประมาณ 2,000
ต้น
ถึง 3,000 ถุง
โอ้
ก็ต้นหนึ่งก็เท่ากับ2,000ต้น
ก็ ต่อต้น
ครับต่อต้น
ต่อต้นต่อ
โอ้เยอะอยู่นะ
เห็นไหม
แต่
เออ
ขยายได้เยอะอยู่นะ
จริงๆก็คือเราอีกวิธีหนึ่งถ้าเรามีต้นอยู่แล้วเราไปปลูกไว้แล้วแต่มันเห็ดไม่ขึ้น
เออ
เราก็สามารถที่จะไปทำได้เหมือนกันก็คือหนึ่ง วิธี ที่ผมทำมาเองทดลองเองกับมือก็คือใช้เห็ดสดครับขุดเลย
อืม
อืม
ขุดแล้วก็
ฝังเลย
ฝังลงไปแล้วก็ดินกลบ
ลึกไหมครับ
ก็หนึ่งจอบครับ
อ๋อก็ไม่ลึก
ก็ วิธีฝังให้ดูที่ชายใบ ชายใบถึงไหนให้ขุด
ฝังตรงนั้น
รากอ๋อ
คือชายใบถึงไหนรากฝอยเขาจะถึงนั่น
รอบทรงพุ่ม อยู่ตรงนั้นครับก็เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปอะเนาะ
น่า
เหมือนต้นไม้ทั่วไปครับก็เราก็ฝังรอบ
กับร่มมัน ครับ ครับไม่ใช่ไปฝังต้นนะ
รอบรอบทรงพุ่ม
ๆคือ
มา
ทรงพุ่ม
ถ้าฝัง
ครับครับทรงพุ่ม
โคนต้นตัวนั้นรากฝอยเขาจะน้อย
เขาเลยไปแล้ว
มันเลยไปแล้ว
เขา
ลากเข้าไปแล้วครับครับเข้าใจ
เลยมาแล้วครับ
แล้วฝังกี่จุดนะ
ก็
ดอก
คือจริงๆเราจะฝังประมาณต้นหนึ่งประมาณ4 จุดก็ได้
เห็ดหนึ่งดอกแล้วฉีกฉีกฉีก
ไม่ฉีกครับผมก็เอาทั้งดอกเลยครับฝังเลยครับก็เขาเรียก
เอาฝังเลยทั้งดอกเลยอ๋อครับ
ของเขามีน้อยไง
ไม่คือ
มี
วิธีนี้เขาเรียกวิธีคือคนไม่มีเวลา
ครับ
วิธีคนขี่ข้านครับ
ดอกเลย
อ่าครับ
วิธีคนขี่ข้าน
หลุมละดอก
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 มาดอก
มีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่
แต่ว่าดอกหนึ่ง
เออมีเยอะ
น้อย
ดอกหนึ่งเรา
ใส่เยอะ
ลดนั่นแหละ
ก็ขยายได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะถ้าเราผสมน้ำเราได้เยอะกว่านั้นครับ
ใส่หลายแสบหลาย
ครับ
จ้าใส่หลายแซ่บหลาย
เนี่ยแหละครับคือจริงๆอ่ะ <coughs> คือเราจะแนะนำว่า ส่วนมากถ้าเป็นศูนย์เพาะชำเขาจะเพาะปีนี้แล้วก็แจกปีนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเราจะเพาะปีนี้แล้วแจกปีหน้า
เออ
มันจะเป็นก้านไม้ข้ามปี
คือ ครับครับถ้าเราเอาไปปลูกในหน้าแล้งเนี่ยผมถ้าต้นเล็กอย่างนี้จะรอดยากนะครับถ้าใหญ่ขนาดนี้มันจะ นี่กี่ปีครับเนี่ยต้นใหญ่เนี่ย
ต้นนี้2 ปีครับ
เนี่ยถ้า2 ปีเราไปปลูกนี่รอดส่วนเปอร์เซ็นต์รอดเยอะ
ส่วนใหญ่เราไปปลูกมันเล็กเล็กเนาะ
อืม
เล็กอย่างเงี้ยมันแรงมันทนแรงไม่ได้
มิกกี้กำลังจะให้เหตุผลว่าทำไมต้องข้ามปี
ก็คือถ้าต้นไม้ข้ามปีความ ระบบรากแล้วก็ความแข็งแรงของเขาจะสามารถทนแรงได้
ครับเนี่ยปัญหาใหญ่
แต่ว่าพอเราเพิ่มเชื้อเห็ดตัวนี้เข้าไป
ครับ
จากที่จะทนแล้ง 50% มันจะกลายเป็นทนแล้งประมาณ 80-90%
โอ้
อืม
นะครับเพราะตัวนี้เขาจะดึงความชื้นให้กับรากไม้ซึ่งกันและกัน
แล้ว
โอ้เชื้อราเห็ด
อ๋อ
รากไม้ให้อาหารเชื้อราตัวนี้ดูดน้ำให้ดึง
เนี่ยเนาะ โอ้ โอ้ครับ
เออแล้ว
น้ำให้
เปอร์เซ็นต์
เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เชื้อเห็ดเนี่ยมันกินเข้าไปแล้ว
นะครับ
มาดู
เส้นใยสีขาวนะครับ
อ๋อนะ
โทษ
เนี่ยครับ
อ่า
นะโทษนะ พลิกให้ดู
เส้นใยสีขาวเนี่ยครับ
เห็นนะ
นะฮะ
ถ้าเป็นเส้นใยสีขาวให้เราสันนิษฐานว่าตัวนี้จะเป็น เห็ดละโงกตะไคร่น้ำหมาก
อืม
แต่ถ้าเป็น โทษนะครับ เส้นใยสี น้ำตาลคล้ำๆดำๆอย่างเงี้ยให้สันนิษฐานว่าเป็น
น้ำตาล ไม่พอ
เห็ดเผาะหนังครับ
อืม
ก็ไอ้นี้
อืม
ข้อมูลจากดร.เชิดชัยโพสี
เออ
ที่แกแนะนำมาครับ
อืมอืม
จริงๆเราก็จะสามารถเข้าไปในแลบได้เราก็ตัดรากไปแลบที่แต่ว่า เขาแยกได้แต่ว่าการแยกมันแพงมาก
อืม
อืม
ครับ
มันแพงครับเราก็เลยเอาง่ายๆแค่นี้พอ
แต่ได้ประสบการณ์
ครับอืมอืม
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับครับ
คือ โครงการของเราเราจะไม่ขายนะครับคือถ้าเป็นโครงการจริงเราจะไม่ขายคือเราได้งบประมาณจาก ส่วนงานภาครัฐนะครับ เราจะมี2งบประมาณ1งบประมาณจากกรมป่าไม้นี่ถ้างบประมาณจากกรมป่าไม้เนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไป ทั้งประเทศทั่วประเทศเลยเนี่ยจะได้คนละ200 แต่ถ้าเป็นงบจังหวัด
อืม
ยโสเนี่ยคนในพื้นที่ยโสจะได้200คนต่างจังหวัดจะได้100นะครับ
อืม
แต่เขาจะเอาแค่ปี เดียวใช้เสื้อแค่ครั้งเดียว
ผมจะปีต่อปีครับ
ปีต่อปี
ก็คล้ายๆว่า คือ ปีนี้กล้าไม้เรา ปีที่แล้วมันมีปัญหาเรื่อง เม็ดยางนาไม่มี
อืม
อ่า
ปีที่แล้วเม็ดยางนาไม่มีเลยปีนี้มีแค่ประมาณ
เออ
40% ไม่รู้ว่าปีนี้จะเพาะยางนาได้เท่าไหร่
โอ้ยอยู่บ้านเฮาปิวถิ่มซะนั่น
น่านเห็นไหม โอ้โห
รับซื้อนะครับ
ปีที่แล้วไม่มีเหมือนกันก็เลยหมดแล้ว
เรารับซื้อเม็ดยาง
ครับ
ปีนี้ไม่มีเหมือนกัน
นาอยู่นะ
ไอ้นี่ก็รับซื้อ
เออแต่บ้านทำบ้าน
แล้วก็อยู่ได้ไม่กี่วัน
ใกล้ๆอยู่โรงเรียนเขานี่โอ้ย
ไม่เพราะว่า 1 เดือน
อ่า คือ แล้วอีกอย่างหนึ่งการเก็บเม็ดยางนานะครับ
ครับครับ
ถ้าหล่นภายใน7วันเนี่ยเม็ดยางนาจะมีเปอร์เซ็นต์การงอก
เอ้า
90%
อืม
อ๋อ
เก็บเขาหล่น
เจ๊
ภายใน 7 วันนะ
ลงมาเก็บภายใน7วันแต่ถ้า
อืมอืม เลยไปอีก
เลยไปถ้า1เดือนก็ประมาณ 60%
โอ
นั่น
ถ้าไป้เรื่อยๆก็ลดลงเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์การงอกก็จะลดลงเรื่อย
เราต้องรีบเอามาเพราะ
ใช่ครับเราต้องรีบออกมา
แล้ว
มันไม่พักตัวไงมันต้องการเกิดเลย
ครับครับครับ อ๋อ แล้วเวลาพ่อนี่ครับเรายังไงเราเห็นในรูปทำไมเป็นแปลงกว้างอย่างเงี้ย
เขาเรียกแปลง seedbed ครับก็คล้ายๆว่าก็คือเราจะ เพาะไว้ก่อนแล้วก็
ให้มันงอก
พอได้30วันเขาจะงอก แล้วก็จะมีก็จะใช่ครับรดน้ำทุกวันแล้วก็จะมีใบ2ใบเราค่อยเอามาลง
ไม่ให้พี่เอาฝุ่นรองไหมหรือว่า
ไม่ครับเราก็ดินแล้วก็เอามีฟางกบ
อ๋อฟางกบข้างบน
โรยเมล็ดเรียงเมล็ดให้นี่สม่ำเสมอแล้วก็ ใช้จอบ
ตาม
ประมาณครึ่งเม็ด
ครับ
แล้วก็ฟางคลุม
ประมาณครึ่งเมล็ด
ครับ
ไม่ใช่ครึ่งเม็ดนะครึ่งเมล็ด
ก็ใช้ฟางคลุมแล้วก็รดน้ำประมาณ20เขาจะเริ่มงอก20วันเขาจะเริ่มงอกถึง30วันก็สามารถที่จะ
เอามาลงถุง
ได้
ไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่าแต่ทีนี้ มัน ความดีของมันก็คือว่าเราคัดแยกไปในตัวไหนงอกตัวไหนไม่งอก
ใช่ครับ
ไม่ใช่เราไปใส่ถุงเลยปั๊บไอ้นี่งอก
มันก็ทิ้งถุงไปโดยเนี่ยเราก็จะเสียเวลาคัด
ครับครับอันนี้ถ้ามันต้นงอกเขายังมาปลูก ครับครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
แต่ตะกี้เปอร์เซ็นต์ของงอกนี่มันเท่าไหร่นะ ถ้าปีนึงมันจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าปีหนึ่งก็ประมาณไม่ถึง 10% ครับ ถ้ามันถึง7ถ้า7วัน90ถึง 100% เลยนะครับ
ถ้า6เดือน
ถ้า6เดือนก็ประมาณ 40%
ผมไม่ออกเลย3 เดือนก็ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าคือจริงๆไม่ให้เกิน1เดือนครับไม่ให้เกิน1เดือน
test ได้
เนี่ยไอ้ต้น
เป็นสีขาวอยู่เป็นแป้งอยู่
ใช่ครับ
ขนาด ต้นสะแบงต้นสาดมันคือกันบอก
ใช่ครับ
แล้วทิ้งหมดมันเหลือง
มันก็ไม่ลอยปิวหน่อย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้
เชิญครับ คือกันบอกครับหน่วยปักสะแบงหน่วยอะไรมัน
แม่ครับ
อายุมันคือกันเนาะ
อายุเหมือนกัน
ครับครับ6 มือสิ อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ทุกอย่างไม้วงยางทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ เป็นไม้วงยางทุกอย่างเหมือนกันหมดถ้าหล่นลง พื้นนี่ การเก็บก็เก็บประมาณ7ถึง1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์นี้ได้ครับ
ผมขอถ่ายรูปนี้
ดอกจิกหรือดอกกระยอม
ไอ้นี้พยอมครับ
มากระยอม
ไอ้นี่ต้น ศาสตร์นะครับ
ใหญ่กว่า
ไม่ถ่ายใกล้ๆดีถ่ายบอร์ดแนะนำให้ เก็บให้หมด
ครับ
แล้วเก็บไว้หน้าไปเก็บอีก
เก็บเลย
เขายืนอยู่จะได้รุ่นเดียวกันหมดได้เป็นรุ่น
ของใหม่เมืองมือยาวครับ มันสดๆอยู่นะครับ
โอ้ย เหมือนจะเป๊ะ
ของเก่า ของเก่าเนี่ยไอ้อะไรนะไอ้เนี่ยมันจะ กรอบอ่ะ
ไอ้นั่นนานมาก
ครับ
จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ทรายไว้น่ะ แล้วรดน้ำ
มัน
กับระหว่างที่เฮาไอ้หัวหน้า แต่ถ้าเฮาไปเอาเบี้ยจากพุ่มมันมา แล้วเฮามาใส่เชื้อนี่
ก็ได้เหมือนกัน
ได้คือกัน
แต่ว่า
ทำถุงนะทำถุงให้มันรอดนะ
ก็
ก็ต้องให้มันรอดก่อนเฮาจึงหยอดเชื้อ
ใช่ครับ
อันนั้นก็ได้คือกัน
ได้แต่ว่ามัน
มันเยอะอยู่นะครับแต่ตามร่มมันน่ะ
พอเราเอา
ต้น
พอเราเอามา
ครับ
ก็จริงๆก็ประมาณ1 เดือนนะเปอร์เซ็นต์การรอดจะสูง
แต่เฮามากาไปเฮามาซ้ำไปเดือนหนึ่งก่อนเนาะ
อีกอันหนึ่งอีกคำถามหนึ่งต้นที่มันมีเห็ดอยู่แล้วเนี่ยที่มันเห็ดมันเกิดถ้าเราเอาพวกนี้ไป วาง
ให้มันเกิด
ให้มันเกิด ตรงนั้นได้ไหม
ได้เหมือนกัน
หากมันจะมีเสือคือกันบ่ รากของมันเปอร์เซ็นต์หรือเชื้อ
สมมติว่าเรามีต้น
ต้นที่มันเกิดเห็ดนะครับ
ต้นใหญ่อยู่แล้ว เราเอาพวกนี้ไปปลูกเพิ่ม
ใช่
ก็คือตัวนี้ <coughs> ถึงต้นนี้จะไม่มีเห็ดแต่ว่า ต้นที่มีเชื้อเห็ดอ่ะรากเขาจะประสานกัน
ประสานกัน
เขาจะดึงเชื้อมาใส่กัน
ใช่
โดยอัตโนมัติครับ
ใช่ฝรั่งเนี่ยเมืองนอกทำอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ที่ผมไปแนะนำตอนนี้คือเพาะกล้าไปดีกว่าไปขุดใส่เชื้อเพราะว่าให้กล้าติดเชื้อก่อน
ใช่ครับ
แล้วไปปลูกเคียงบริเวณทรงพุ่ม
ใช่
พอรากต้นเล็กเนี่ยมันขยายออกไปรากที่มีเชื้อก็ไปพันผูกกับต้นแม่
ใช่ครับ
เป็นการถ่ายเชื้อไปใน
แล้วก็ถ่ายเชื้อจากลูก
แล้วเราก็ย้ายแล้วเราก็ย้ายไปปลูก
ไม่ต้องย้ายแล้ว
เอาตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเขาขึ้นมาก็
อ๋อ
แล้วตอนนี้ผมกำลังทำอยู่เพราะว่าได้เม็ดยางนาจากค่ายทหาร มาประมาณ20กระสอบว่าจะลงไปในแปลงสีเบตที่ในพื้นที่ป่าตรงมันที่มีเห็ด แล้วก็ ตอนนี้ก็จะลงประมาณ1 เดือนนะฮะ ประมาณต้นเดือนก็
คือเคสนี้เอากล้าไปรับเชื้อ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ถูกต้อง
มันจะติดเชื้อแล้ว 50%
ใช่
แล้วเราก็มาหยอดเพิ่ม
ถูกต้อง
กระตุ้น
ถูกต้อง
กระตุ้น
ถูกต้องเห็ดทรัฟเฟิลทำอย่างนี้หมดเลยลูก นะเห็ดทรัฟเฟิลในต้นไหน ที่มันมี เห็ดอยู่แล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นตรงนั้นเป็นทองคำเลย แล้วเขาก็จะเอาต้นโอ๊กนะใส่เข้าไปประมาณ6 เดือนเขาไปซื้อสมมติว่าที่ฟินแลนด์เนี่ยนะเขาไปซื้อต้นโอ๊กมา ครึ่งเหรียญ50 เซนพอเขาใส่ไว้ใต้ต้นโอ๊กที่มันมีทรัฟเฟอร์อยู่ประมาณ6 เดือนเขาขาย32 ปอนด์
คือวิธีที่ผมทำอยู่เนี่ย ไอ้ตรงนี้เพาะเมล็ด เสร็จแล้ว ผมใช้วิธีขยายถุง ก่อนจะวิธีใส่เชื้อก็คือเราปรุงดินปุ๋ย ทีนี้ปรุงดินอย่างนี้ปรุงดินปุ๋ยพร้อมกับใส่สปอร์คลุกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราถอนนี่ออกปั๊บเราจะขยายถุงใหญ่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็เอากรอกดินปุ๋ยที่ใส่
ก็ได้เหมือนกันก็ยิ่งดีครับ
ผมคิดว่าตัวนั้นน่ะจะดีกว่าเพราะว่าไอ้ดินที่เรากรอกไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปรุงปุ๋ยไว้อย่างดี
ก็คือจริงๆอ่ะคือที่เราทำแบบนี้เพราะว่าด้วยงบประมาณของทางภาครัฐที่เราจะทำแบบนั้นไม่ได้ มันไม่เหมือนที่ว่าผมทำเองไง
เออใช่
มันไม่เหมือนที่ผมทำเอง ถ้าผมทำเองอ่ะ อัตราส่วนของดินอ่ะ มันจะ
แน่นอน
ปุ๋ยเนี่ยมันจะดีกว่า
ต้องปรุงดินก่อนว่างั้น
โอเค พอดี เครื่อง
ต้องรีบไปสนามบิน
ต้องรีบไปสนามบินแล้วอย่างไงติดต่อ แล้วกลับมาอีกทีนะติดต่อได้เลยครับ